วันนี้เราจะโปรจัดหนักจัดเต็มกับ สามร้อย Garagelife Showroom สิบเดือนสิบ ไม่มีการทำ อะไรไว้ก่อนเลย ไม่ได้คิดส่วนลดไว้ก่อนด้วยไม่ได้ดูต้นทุนไว้ก่อนด้วยเรื่องจริงไม่เชื่อถามพนักงานได้ถ้ากูคิดไว้ก่อนมันต้องมีรูป ad โฆษณาขึ้นแล้ว พนักงานตามกูตั้งแต่วันที่ห้ายังไม่ว่างคิดครับคิดแม่งสดๆเลยแหละขาดทุนก็ขาดทุนช่างแม่งฮะเพราะราคาต้นทุนยังไม่รู้เลยนะฮะจำไม่ได้ด้วยต้องเปิดดูแต่ไม่เป็นไรไลฟ์สดก็ต้องไลฟ์ฮะอ่ะมา คันแรกเลยดีกว่าคันแรกเลยดีกว่า น้องชาม น้องชาปลาไลฟ์สดอยู่ค่ะ
ไม่ไปนะ
อ่ะ คิดดูฮะไลฟ์สดก็ต้องไลฟ์งานก็ต้องทำลูกก็ต้องเลี้ยงนะฮะ นะครับอ่ะ
แม่
อ่ะกอดไปด้วยเอา สำหรับใครที่สนใจนะฮะรถคันนี้ครับ Ford Ranger Short Wheelbase รถของ สามร้อย Garagelife Showroom ฮะคุณเชื่อไหมว่ารถ สามร้อย
ป๊าป๊าเดี๋ยวหนูจะปีนขึ้นไปบนรถเลย
อ่ะคุณเชื่อไหมว่ารถ สามร้อยอ่ะดูทะเบียนรถก็รู้
ย่า
คุณก็รู้ว่ารถอุ้ยคุณก็รู้ว่ารถของ สามร้อย การาจไหมดูทะเบียนครับรถ สามร้อย คันนี้ขายไม่รวมเลขทะเบียนเป็น Ford Ranger Short Wheelbase ตัวที่หายากที่สุดเป็นเครื่องตัวเดียวกับ Everest ช่วงล่าง Everest ครับผลิตออกมาน้อยครับ รถใหม่คันละล้านกว่าบาทวันนี้ผมขายนะฮะเอาราคาแบบเร็วๆเลยนะราคาแบบเร็วตั้งกัน แปดแสน เก้าแสน เจ็ดแสนกว่าเอาไป หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทสภาพนี้เลยนะ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทไม่รวมเลขทะเบียนอย่างเดียวนั้นให้หมดเลยเครื่องเสียงติดมาหลายเป็นหลายหมื่นอ่ะเครื่องเสียงฟอร์คอทั้งคันนะฮะแล้วก็มีที่ลากเจสกุลเจสกีให้หมดเลยยงยางให้หมด ยกเว้นทะเบียนครับขายเพื่อเอาทุนทรัพย์เอาเงินกลับนะฮะ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทไม่มีอีกแล้วมีเพียงแค่คันเดียวเท่านั้นรับได้รับนะฮะรถคันนี้นะครับผมต้องบอกก่อนว่า จ๋า นี่ครับรถมีตำหนินิดนึงฮะรถเคยมีเบียดซ้ายมานิดนึงแต่โครงในสวยอยู่นะครับมีการเก็บสีถ้าไม่บอกก็ดูไม่รู้หรอกว่าทำอย่างดีครับนะฮะ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นสำหรับคันนี้ครับ
ขอพูดด้วย
นะฮะ
ขอพูดด้วย
พูดว่าอะไรฮะ
จะพูดว่าราคานี้ ไม่มี ที่ไหนค่ะ
อ๋อรถคันนี้ไม่มีที่ไหนขายใช่ไหมมีไม่เหมือนใครใช่ไหมมีแค่คันเดียวในตลาดเท่านั้น หาซื้อไม่ได้ง่ายๆนะฮะสำหรับเจ้ารถคันนี้เป็น Ford Short Wheelbase อยากได้โทรคุยกันนะฮะรายละเอียดส่งมาเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันนะฮะแต่คันเดียวในตลาดแน่นอนอ่ะ Harrier คันนี้ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วไม่ว่าจะเป็นขัดสีเคลือบแก้วนะฮะเย็บเบาะหนังให้เดี๋ยวติดฟิล์มใหม่สีให้ทั้งคันเลย พูดว่า
พูดให้จะพูดให้ป๊าป๊าไง
พูดว่าอะไรคะ
เอาพูดว่า ป๊า ป๊าป๊าค่ะ
พรุ่งนี้ค่อยบอกป๋ากันเลยนะถ้าจะคิดช้าอย่างเงี้ย
ไม่ไม่ไม่ได้คิดช้า
บอกให้ลูกค้าช่วยซื้อรถป๊าป๊าหน่อยเร็ว
ไม่ใช่หนูบอกว่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์มาให้ป๊าป๊าแชมป์เยอะๆนะคะอย่างนี้
เย้เขาได้ยินแล้วเดี๋ยวเขาช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะใครเป็น เอฟ ซีชามี่ปีโป้นะใครเป็น
ไม่ได้ยินหรอก
เอฟ ซี ชามี่ปีโป้พิมพ์คอมเมนต์มาหน่อยแล้วกันนะฮะ
แต่ป้าหาไม้หน่อย
นะอ่าแชร์ให้แล้วครับแชร์ให้แล้วครับมินิเยอะมากครับ ญี่ปุ่นฝั่งธนขอบคุณนะฮะโคตรเท่ครับอ่ะหนึ่งร้อยสี่สิบแปดท่านจ๋า
ขอไม้ได้ไหม
ขอไมค์หน่อยไมค์แบบไม่ต้องไปเนี่ย อ่ะพูดเลย อ่ะสำหรับใครนะฮะที่ดูอยู่ไฮริเออร์คันนี้นะฮะไฮริเออร์คันนี้เย็บเบาะหนังให้ใหม่แล้วเดี๋ยวเปลี่ยนฟิล์มบาวฟุ้งให้ด้วยเย็บเบาะหนังใหม่สี่ทั้งคันไม่ใช่สี่ต้นทั้งคันเย็บเบาะหนังใหม่หมดนะฮะขัดสีเคลือบแก้ เก็บสีใหม่รอบคันทั้งหมดนะฮะราคาเดิม สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเอางี้ลดให้อีกหมื่นหนึ่งเป็น สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเฉพาะรถคันนี้คันเดียวไม่รวมเลขทะเบียนนะรถทะเบียนขอคืนนะครับแต่ถ้าใครจะเอาเลขทะเบียนบวกเพิ่ม สามหมื่น ฮะบวกเพิ่ม สามหมื่น เจ้าของขายให้ สามหมื่น แต่ราคาขายในตลาดเกินนะฮะเกินนะฮะเลขนี้ราคาเพียง สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทฮะขัดสีเคลือบแก้วสปาภายในสปาห้องเครื่องแถมฟิล์มเบาฟุ้งให้คุณอีกต้องด้วยต่างหากนะฮะอ่ะ นะครับเอางี้สี่แปดเก้านะสี่แปดเก้าแถมยางให้อีกสี่เส้น ยางใหม่อยู่ป่ะ อันนี้ยางใหม่ป่ะ เปลี่ยนยางให้ใหม่อีกสี่เส้นฟังไว้นะทีมงานสี่ สี่เก้าเก้าลด หนึ่งหมื่น หรือสี่แปดเก้าขัดสีเคลือบแก้วสปาภายในแถมฟิล์มเบาฟุ้งให้รอบคันและเปลี่ยนยางให้ใหม่อีกสี่เส้นถ้าคุณจะไม่เอาเปลี่ยนยางลดไปส่วนลดผมเช็คราคายางมาผมคืนเงินให้ด้วยเออไปกันแบบนี้ฮะไปกันแบบเร็วๆพวงมาลัยลายไม้มีรอยแตกเดี๋ยวจัดการซ่อมให้ครับไม่ต้องกลัวออกไปหล่อๆ ครับเอาไปขัดสีเคลือบแก้วเก็บสีทุกอย่างให้ everything jingle bell ให้แม่งสวยเลยฮะ คัน เอ็ม ไอ เอส นะฮะอ่ะเราไปกันต่อครับ ในส่วนตรงนี้มินิคันนี้จองแล้วมินิเหลืออยู่สองคันครับ มินิเหลืออยู่สองคันครับเอาอย่างนี้ผมขายราคาเดียวเลย สี่แสนห้าหมื่น สี่แสนห้าหมื่น มาเลือกเลยเก็บงานให้ด้วยขัดสีเคลือบแก้วเก็บสีให้หมดนะฮะยางเปลี่ยนใหม่สี่เส้น สี่แสนห้าหมื่น จองด่วนนะฮะเฉพาะในสิบเดือนสิบเท่านั้น สี่แสนห้าหมื่น ยอมขายวันเดียวอะแถมฟรีให้ด้วยเบาฟุ้งนะครับแถมให้ด้วย สี่แสนห้าหมื่น เฉพาะแค่สองคันนี้เท่านั้น สี่แสนห้าหมื่น ราคาเดียวมาเลือกมาก่อนได้ก่อน สี่แสนห้าหมื่น ฮะขัดสีเคลือบแก้วสปาภายในสปาห้องเครื่องถ่ายของเหลวให้เปลี่ยนยางให้ใหม่สี่เส้นครับแล้วเก็บงานให้ตรงไหนเนี่ยเอาเก็บให้พร้อมสมบูรณ์ก่อนออกรถอ่ะแต่เราไม่มี warranty หลังการขายนะรถเป็นปีเก่า warranty ไม่ได้ นะครับแจ๊สครับแจ๊สครับ แจ๊สนะฮะคันนี้ เราโปรโมชั่นให้สำหรับคนที่สนใจนะฮะเอาอย่างนี้ ต้นทุนผมเลยนะคันนี้ แปดแสนกว่า พี่แพนซื้อไปวันนี้พี่แพนตัดใจแล้วฮะเอาไปห้าแสนเจ็ดพอให้หมดทุกอย่างเลยยกเว้นเลขทะเบียนห้าแสนเจ็ดพอทำเองเกินแน่นอนซื้อรถสามแสนทำเองเกินแน่นอนเบรกกับล้อเท่าไหร่แล้ว เบรกกับล้อเท่าไหร่ห้าแสนเจ็ดเท่านั้นนะฮะห้าแสนเจ็ดเท่านั้นเป็นแจ๊สตัวนอกทั้งคันแจ๊สตัวนอกทั้งคันนะฮะทั้งคันนะฮะ
พี่ชู พี่ชูเขาอยู่ในไลฟ์เขาเคยถามหาคันนี้อยู่
ไหน
คนนี้ครับ เขาเคยถามหาแจ๊สอยู่ที่ชื่อชูนะครับ
คนไหน พี่ชูครับ เอาไหม เอาไหมเดี๋ยวผมให้ราคาพิเศษกว่านี้ด้วยพี่ชูนะพี่ชูพอมาจำอ่ะเดี๋ยวผมโทรคุยกับพี่แพนราคาพิเศษกว่านี้ด้วย แล้วพี่จะคุ้มที่สุดเลยพี่ซื้อทำเองไม่มีทางเลยถ้าผมไม่ติดว่า ไม่มีตังค์นะมีตังค์ผมซื้อเก็บแล้วว่าทำเองไม่ได้ผมติดอย่างเดียวผมไม่มีตังค์
เราจะเสร็จให้ใบนี้กลายเป็นใบใหญ่ๆ
นี่โหเก่งมากอ่ะเรามาดูประมาณนี้ครับ มาโอ้โหใบใหญ่มากเลยค่ะเรามาดูนี้ต่อฮะ เอาผ่าคันนี้เวลไฟคันนี้ฮะไม่ใช่เอาผ่าเวลไฟคันนี้ฮะจากสองล้านสี่แสนเก้าหมื่นบาทผมลดเหลือสองล้านสองแสนห้าหมื่นบาท สองล้านสองแสนห้าหมื่นบาทต้นทุนผมน่าจะสองสามกว่าเมื่อวานผมลดเหลือสองสองห้าเท่ากับคันดำเลยถือว่าผมขายถั่วสองแสนสองหมื่นห้าพันบาทฮะสองแสนสองหมื่นไอ้สองล้านสองแสนห้าหมื่นบาท ขอโทษนะสองล้านสองแสนห้าหมื่นบาทพูดผิดยาวไปคุยกันเล่นนะราคาสองล้านสองแสนห้าหมื่นบาทฮะ สองล้านสองแสนห้าหมื่นบาทได้ขัดสีเคลือบแก้วสปาภายใน warranty คุณหนึ่งปีเต็มล้อ บี บี เอส นะฮะยางใหม่ล้อเทียบแท้สปริง silver นะฮะรถคันนี้ผมใช้เองอยู่นะฮะของยังอยู่ในเต็มรถเลยนะครับเราขายถั่วเลย สองล้านสองแสนห้าหมื่นบาทเวลไฟคันนี้สิบห้านะฮะปีสิบห้าน่าจะจดสิบเจ็ดด้วยจัดไฟแนนซ์ได้เต็มอยู่ที่เครดิตของลูกค้าฟรี warranty คุณหนึ่งปีเต็มนะฮะสองร้อยห้าสิบสามท่านผมวินวอลนะฮะขอคนละหนึ่งแชร์ได้ไหมกระหน่ำแชร์ให้ผมหนึ่งทีได้ไหมผมจะเข้ามาขอบคุณและพิมพ์คอมเมนต์ว่าแชร์แล้วผมจะอ่านขอบคุณทุกคอมเมนต์เลยนะฮะแสดงว่าคุณเป็นคนที่จริงใจกับเราและอยากจะช่วยเหลือเราจริงๆและเห็นผมเป็นน้องหนึ่งคนฮะขอคนละหนึ่งแชร์ฮะ อ่ะเราไปกันต่อเอาผ่ากันไอ้เวลฟากันนี้สองล้านสองแสนห้าหมื่นบาทจัดไฟแนนซ์ได้เต็มอยู่ที่เครดิตของลูกค้านะฮะ <coughs> อ่ะ <coughs> คันนี้ อี เก้าสิบ สามสองศูนย์ ดีเซลสีขาวเก็บสีให้รอบคันเก็บภายในให้ถ่ายของเหลวให้มี warranty คุณหนึ่งปีเต็มนะฮะสปาภายในสปาห้องเครื่องให้ครบเซตครับรถคันนี้ผมเปิดอยู่เท่าไหร่นะเจ็ดแสนกว่าโปรชั่นเหลือหกเก้าเก้าเอาไปลบอีกหนึ่งหมื่นไปหกแปดเก้า หกแปดเก้าแต่ได้ everything หมดเลยทุกอย่างที่ผมทำให้ให้หมดจริงๆหกเก้าคือราคาโปรแล้วนะฮะเอาไอ้หกแสนแปดพอลดไปหมื่นเก้าแล้วกันหกแสนแปดเอาราคา net price นะหกแสนแปดนะฮะ ขัดสีเคลือบแก้วสปาภายในเก็บสีให้หมดนะฮะเก็บสีใหม่เอารถออกไปหล่อๆแน่นอนย้ำนะฮะหล่อๆแน่นอนฮะสวัสดีครับคุณหนึ่งหัดใหญ่นะฮะคุณนัตกรคุณแอดคุณธนโชตินะฮะขอบคุณนะฮะคุณชีวิตที่แสนเหงานะฮะคุณสุนทรนะฮะขอบคุณนะฮะสองร้อยเจ็ดสิบท่านขอคนละหนึ่งแชร์แล้วกันคันนี้เป็นสามสองศูนย์ เอส อี มีจอกลางมี EyeSight เบาะส้มนะฮะตัวท็อปสุด M Sport เบาะ M Sport ล้อ M Sport ครบเซ็ตคันนี้ราคา หกแสนแปดหมื่น เท่านั้น หกแสนแปดหมื่น เท่านั้นจัดไฟแนนซ์ได้ ห้าแสนแปดหมื่น ถึง ห้าแสนเก้าหมื่น เอ้ยจัดไฟแนนซ์ ห้าแสนห้าหมื่น สูงสุดคือ ห้าแสนเก้าหมื่น อยู่ที่เครดิตของลูกค้าฮะ อ่ามัสแตงมัสแตงฮะเรามาแบบเดือดๆครับสองล้านแปดแสนเก้าหมื่นบาทฮะเราลดไปเลยเหลือ เอาไปสองเจ็ดห้าพอ สองเจ็ดห้า Ford Mustang รถศูนย์เดี๋ยวมีแถมวิงหลังด้วยไอ้เฮียดิวแม่งไปจองไว้แล้ว เดี๋ยวแถมวิ่งหลังให้ด้วยนะฮะอีกหมื่นกว่าบาท สองล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นบาทถูกที่สุดในตลาดจัดไฟแนนซ์ได้สองล้านห้าดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้า นะฮะแต่ดอกเบี้ยต้องเป็นตามเงื่อนไขของบริษัทเท่านั้นผมไม่สามารถ control ให้คุณได้ดอกเบี้ยได้ถ้าคุณไม่เข้าเงื่อนไขนะตามนั้นนะย้ำนะตามนั้นนะฮะอ่ะรถคันนี้มีคันเดียวนะฮะคันเดียวสองล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นบาทเท่านั้นสามร้อยท่านขอหนึ่งคอมเมนต์ขอแฮชแท็ก เอฟ ซี สามร้อยได้ไหมแล้วก็กดแชร์หน่อยเดี๋ยวผมจะอ่านดูคอมเมนต์นะฮะ ขอบคุณคุณอภิรักษ์ขอบคุณมูฮัมหมัดขอบคุณชัยวัฒน์ขอบคุณวิรัตขอบคุณสายชนขอบคุณกุยแจ้งขอบคุณพิเชษขอบคุณสมัยขอบคุณหนึ่งหัดใหญ่ขอบคุณเกียงศักดิ์ขอบคุณคุณบอยขอบคุณจุ๋มจิ๋มขอบคุณสุนทรนะฮะขอบคุณคุณตะวอนนะฮะขอบคุณโกศลนะฮะขอบคุณคุณปาร์คนะฮะขอบคุณคุณ บุตรไบบาลิฟนะฮะขอบคุณคุณวารวิทย์นะฮะอ่านผิดขอโทษด้วยนะฮะสองร้อยกว่าท่านอ่ะ อี สามห้าศูนย์ อี คันนี้ฮะ หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่นบาทฮะหนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่นบาทเอางี้ ใครที่อยากได้คันนี้นะ ราคาผมให้วันนี้ให้วันที่สิบถึงวันพรุ่งนี้เท่านั้นล้านแปดถ้วน ล้านแปดถ้วนคันนี้ล้านแปดถ้วนฟรี warranty คุณหนึ่งปีเต็มเครื่องเกียร์และส่วนควบคุมต่างๆพอสไลด์ออนซ่อมศูนย์เลยให้ไปสองปีให้ไปสองปีสองหมื่นโลสองปีสองหมื่นโลซ่อมศูนย์เลยนะฮะล้านแปดนะฮะอ่ะส่วนมาเซราติครับ มาเซราติคันนี้จากสองสี่เก้าเอาไปสองล้านสอง จัดไฟแนนซ์ได้ล้านห้าถึงล้านแปดครับเอาไปสองล้านสองฮะสวัสดีคุณสตีฟครับสวัสดีคุณจักรพลสวัสดีคุณเดจาวูสวัสดีคุณเกียงศักดิ์สวัสดีคุณวรวุฒิสวัสดีคุณมนัสนะฮะสวัสดีคุณไพศาลสวัสดีคุณวรวิทย์สวัสดีคุณสุริยาสวัสดีคุณบีทนะฮะสวัสดีคุณแชมป์นะฮะอ่ะคันนี้สองล้านสองอ่ะมาส่วนของเบนซ์ ซี หนึ่งแปดศูนย์คันนี้ฮะ <coughs> ซี หนึ่งแปดศูนย์คันนี้หลุดจอง ล้านหนึ่งเก้า ล้านหนึ่งเก้า เอาไปล้านล้านหนึ่งสี่ลดไปห้าหมื่น warranty สองปี ซ่อมศูนย์สองปีสองหมื่นกิโลขัดสีเคลือบแก้วสปาภายในสปาห้องเครื่องแถมกระจังหน้า diamond ด้วยกูสั่งไปแล้ว กระจังหน้า diamond อีกหมื่นกว่าบาทให้ไปด้วยเลยนะฮะคือขายแบบกำไรบางมากจัดไฟแนนซ์ได้ประมาณล้านหนึ่งล้านหนึ่งอ่ะล้านหนึ่งถึงล้านหนึ่งอยู่ที่เครดิตของร้านเอาตีว่าล้านหนึ่งแล้วกันล้านหนึ่งดอกเบี้ยสตาร์ท สองจุดเจ็ดเก้า แต่ต้องเข้าเงื่อนไขไม่เข้าเงื่อนไขจัดไม่ได้นะก็ได้ดอกเบี้ยปกตินะแต่ใครที่สนใจนะด่วนเลยนะด่วนเลยล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นบาทเท่านั้นล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นบาทรีบติดต่อมานะบอกเลยว่ามีคนรออยู่พอหลุดไฟแนนซ์แล้วเนี่ยคันเก่าราคาเก่าขายล้านเจ็ดหมื่นวันนี้ขายล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นราคาเก่าคือหนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นวันนี้ผมขายแค่หนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นแล้วแถมมากกว่าเดิมด้วย นะฮะ เราจัดให้อ่ะโรตัสโรตัสเราตั้งสองสามเก้านะฮะไม่เป็นไร มันเคยมีคนมาต่อผมขายต่อผมล้านเก้าแล้วผมไม่ได้ขายด้วยว่าคนเอาไม่ไรวันนี้ผมจะรวบเงินแล้วกันหนึ่งล้านเก้าแสนบาทไม่รวมกับเลขทะเบียนห้ากลสี่แปดและโลตัสแม่งราคาขึ้นแล้ว ไอคนที่ชอบคอมเมนต์ว่าถ้าขึ้นไม่เก็บไว้เองอ่ะมึงไปดูซูเปอร์ก่อนเลยราคาขึ้นแล้วนะฮะราคาขึ้นแล้วนะฮะวันนี้โลตัสรถศูนย์วันนี้ซื้อรถใหม่ป้ายแดงราคาหกล้านถ้าเป็น เอ็กซ์ สิบ เอส ราคาสิบล้านวันนี้ราคาโลตัสล้านกว่าบาทจะไม่มีในตลาดอีกต่อไป ผมบอกเลยราคาขึ้นแน่นอนผมขายในราคาหนึ่งล้านเก้าแสน net price ราคา net price เอาก็เอาไม่เอาไม่เป็นไรภายในวันที่สิบนี้เท่านั้นราคานี้ถูกที่สุดในตลาดไม่มีอีกแล้วในตลาดจะไม่มีราคาโลตัสแบบนี้อีกแล้วฮะ ราคาหนึ่งล้านเก้าหมื่นบาทจะไม่มีอีกแล้วจะขายถูกที่สุดในตลาดฮะคันนี้หนึ่งล้านเก้าแสนบาทครับ อ่าอีโวไม่โปรฮะล้านสองเก้าไม่เป็นไรอ่ะคันนี้คอมแพคเก็บงานเรียบร้อยแล้วสภาพพร้อมใช้นะฮะตามยุคของรถ เก้าสิบ ตั้งอยู่สามล้านสามไอ้สามแสนสามหมื่นเก้าพันบาท ถ้าใครเอาวันนี้นะ ราคาวันนี้เท่านั้น สองแสนแปด พอ ภายเกินวันที่สิบ สองแสนแปด เท่านั้นล้อใหม่ยางใหม่จับ fitment ใหม่เก็บสีใหม่ภายในสวยมึงไปซื้อรถในตลาด สองแสนกว่าบาททำให้ตายได้แบบนี้ก็ยากแล้วนี่ชุด เอ็ม รอบคันมึงฮะทำครบหมดแล้ว สองแสนแปด ราคา net price ไม่ลดกว่านี้อีกแล้วย้ำนะฮะทำเองแม่งเกินแน่นอนทำเองแม่งเหนื่อยแน่นอนทำเองแม่งทำไม่ได้แบบนี้แน่นอนเพราะไม่ต้องใช้เวลาสามเดือนห้าเดือนหกเดือนกว่าแม่งจะจบนะฮะอ่ะเอาไป สองแสนแปดหมื่น บาท สองแสนแปดหมื่น บาทฮะย้ำนะฮะ สองแสนแปดหมื่น บาทไม่มีอีกแล้วนะพักนี้เมกซ์สี่มาขายเลยตอนมีมันก็หมดไปแล้วไง ตอนนี้มันไม่มีให้ทำยังไงนะฮะขายโคตรมันเลยต้องมีสักคันแหละครับสำหรับผมลุยฮะขอคนละหนึ่งแชร์แล้วกันถ้าชอบขอคนละหนึ่งแชร์ครับอ่ามาในส่วนของคันนี้ เอ แซด ซี Original Number หนึ่งกับ Number สองครับ มีใครอยากได้ไหมอยากได้โทรมาคุยเรื่องราคากันรถส่วนตัวเองขายครับขายระดมทุนฮะขายระดมทุนนะฮะอ่ะในส่วนของคันนี้ เก้าแสนเก้าหมื่น บาทในส่วนของนี้ แปดแสนหนึ่ง ครับอยากได้ราคาคันไหนโทรติดต่อมาเดี๋ยวมีราคาพิเศษให้สำหรับคนที่สนใจจริงๆนะคุยเล่นไม่เอาผมเจอคุยเล่นเยอะมากสำหรับซิตี้ฮะ เราขอคนคุยจริงๆซื้อจริงๆจบจริงๆนะฮะโอเคประมาณนี้เดี๋ยวเราจะไปต่ออีกสาขาหนึ่งคันนี้จากล้านสี่เก้าลูกค้าจองไปแล้วจับไม่ผ่านผมลดให้เลยเหลือล้านสองแสนห้าหมื่นบาทครับล้านสองแสนห้าหมื่นบาทนะฮะอ่ะตอนนี้เราอยู่ที่โชว์รูม X สามร้อย Garagelife Showroom นะฮะ ระหว่าง ที เอ็น พี กับ สามร้อย Garagelife Showroom นะฮะเราต้องบอกอย่างหนึ่งฮะสิ่งที่เราทำมากกว่าเต็นท์รถนะฮะเราเป็นโชว์รูมรถที่สามารถ collab คู่กันได้และทำด้วยกันได้นะฮะระหว่าง สามร้อย Garagelife Showroom X กับ ที เอ็น พี ขับครับ ที เอ็น พี Car นะฮะอ่ะ Mercedes-Benz E สามร้อย BlueTEC คันนี้ราคา หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่น บาทโปรโมชั่นนะฮะจัดไฟแนนซ์เต็มอยู่ที่เครดิตของลูกค้าฟรี warranty คุณหนึ่งปีเต็มนะฮะเรามี warranty แบตให้คุณด้วย warranty ผมให้สองปีเลยหรือ สองหมื่น กิโลเลยนะฮะซ่อมศูนย์อ่ะ บี เอ็ม เอ็กซ์ วัน ครับ บี เอ็ม เอ็กซ์ วัน ล้านหนึ่งห้าพอฮะซ่อมศูนย์เลย warranty คุณสองปีเต็ม สองหมื่น กิโลครับอ่ะต่อไปฮะ คันนี้คันนี้ผมให้พิเศษเลยราคาพิเศษสำหรับเจ้าโฟล์คคาราเวลคันนี้ฮะ แปดแสนเก้าหมื่น บาทผมลดให้เหลือ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทฟรี warranty คุณหนึ่งปีเต็มครับเครื่องเกียร์ service ให้หมดแล้วนะฮะน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ให้หมดมี warranty ให้คุณนะฮะส่วนรถใหม่ป้ายแดงนะฮะสองพันยี่สิบนะครับรถป้ายแดงจาก สามล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทลดให้ สองแสน เหลือ สามล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทครับ โปรโมชั่นพิเศษนะมีแค่คันเดียวเท่านั้นเหลือเพียงคันเดียวเท่านั้น สามล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเราขึ้นไปดูด้านบนกันนะครับเราขึ้นไปดูด้านบนกันนะครับ เป็นนี่นะครับ Honda Jazz Jazz จี อี ดี Ferrari ไม่ได้ขายครับอ่ะ บี เอ็ม อี หกสิบ ครับ Audi ที ที ครับแล้วก็ในส่วนของนี่ครับ คันที่แมนครับเก้าห้าเก้านะฮะอ่ะประมาณนี้ผมมาไลฟ์สดประมาณนี้แล้วกันสำหรับใครที่สนใจรถยนต์มือสองที่ สามร้อย Garagelife Showroom เรามีสองสาขานะฮะฝากติดตามด้วยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดสั่นกระดิ่งให้ช่อง YouTube ด้วยนะฮะโปรสิบเดือนสิบไม่ต้องคิดราคาให้มากมายไม่ต้องคิดโปรโมชั่นให้มากมายคิดสดด้นสดลดจริงลดให้นะฮะติดต่อมาด่วนก่อนที่คุณจะพลาดนะฮะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ด้วยและที่สำคัญนะฮะให้กำลังใจผมเยอะๆด้วยฮะกดแชร์ไปหน่อยดูกันเยอะๆนะฮะรถโหดรถจริงจัดจริงนะฮะสำหรับวันนี้แชมป์สามร้อยไปก่อนนะฮะสวัสดีครับบ๊ายบายครับ
อยากให้คุณมาลอง สามร้อย Garagelife จัดเต็มทุกขั้นตอนรับรองว่าถูกใจ ชื่อนี้ซิ่งแน่นอน สามร้อย Garagelife คุณอยังมัวแต่มอง ลุยเลยไม่ต้องรอ ไม่ต้องรอ